คลิปพิเศษ เป็นผ้าทอ ยกดอก ลายดอกจัน ดูตรงข้างบนนะครับ ตรงสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ คล้ายพริกไทย คล้ายดอกมะยม คล้ายดอกพริกไทยดอกมะยม แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า เม็ดที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยจำนวนมันมากกว่า เลยเรียกว่าดอกจัน แล้วก็คุมเชิงด้วยลายเก่าโบราณ เป็นสีอะไร เป็นสีส้มอมทอง ครับ ดอกแดง ดอกไม้แดง หัวท้ายกลับกันได้นะครับ กลับกันได้ หมายเลขอะไรลุงชัย เป็น J สอง หก สี่ หก เก้า J สอง สี่ หก เก้า หกตะกอชายคุย ดอกไม้แดง ครับ เห็นยังไงก็บอกไปอย่างนั้นชื่อ ทอยกก็เป็นทอยกพิเศษ ปีนี้ผมเพิ่งได้ ผืนเดียวเองนะครับ ทอที่ทอยก เป็นดอกดอกจันเนี่ยครับ แล้วก็มัดหมี่เป็นลายเป็นลายอย่างเนี้ย หรือว่าเป็นลายอย่างอื่น แต่ว่าเป็นถ้าทอยกลูกแก้วมี ทอยกดอกดอกพริกไทยมี นอกนั้น ก็ยังมีบ้างแต่ดอกจันนี่ไม่ต้องหาเลยครับ นานๆจะหลงเข้ามาสักครั้งหนึ่งก็ได้มาแล้วก็มาลองดูกันที่ว่าสวยไหม J สอง สี่ หก เก้า ราคา สี่พันห้าร้อย ครับ สี่พันห้าร้อย หน้านาง เห็นไหมครับ ชายครุย หน้านางชายครุย ครบเลย เวลาเก็บหน้านางไม่อยากใช้ เวลาเวลานุ่งแล้วพับพับเข้าในเลยนะครับ พับเข้าในเลย พับเข้าในอย่างนี้ ก่อนก่อนที่จะพับมันก็จะไม่เห็นว่าเวลาอยู่ข้างในนะครับ พวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งการนุ่งผ้าพวกนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ ต้องเขาเรียกว่าต้องใส่ผ้าซับใน ชุดซับในนะครับถึงจะสวย เพราะว่าเวลาคุณจะใส่ผ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่กางเกงที่หนาพอหรือผ้าที่หนาพอ มันแดดมันส่องมันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผ้าไหมเนี่ย โดยปกติเขาก็จะนุ่งซ้อนอยู่แล้ว โดยใช้ซับในต้องมีซับใน ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ผ้ากาวนะครับถ้าคุณใส่ซับใน ทุกวันนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่เมื่อตอนที่รู้จักก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกอะไรเนาะผมก็ นึกไม่ออกเนี่ยเมื่อกี้นึกแป๊บแป๊บแป๊บเดียวหายไปละ นะครับอ่าพวกนี้ เขาจะนุ่งซับในอยู่ข้างในแล้วก็มันจะก็มันจะมันจะดูดีขึ้นและผิวขึ้น ราคาล่ะลุงชัยราคาเมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว สี่พันห้าร้อย แล้วลดไหมล่ะลดลดหน่อยสิจะลดหรือไม่ลดต้องติดต่อเข้ามาครับคุยกัน มาคลิปนี้มีผ้าที่ต้อง เอ่อเอามาอวดมาสนับสนุนกันหน่อยเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่ได้ได้ได้ร่ำเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ ทำการทอเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับก็สนับสนุนเขาสวยทีเดียวเป็นผืนที่สองต่อจากผืนนี้อ่าแล้วก็วันนี้ก็คงจะมีเอาเข้ามาส่งอีกแต่เป็นสีแดงแป๊ดเลยนะอันนั้นและฝีมือเขานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกคลิปนี้แต่ก็ออกคลิปนี้ก็คือที่จะถึงนี่แหละครับต่อจาก ผ้าผืนนี้ไปเป็นสีฟ้า ลายดอกจุนนะครับแต่ผืนนี้สวยผืนนี้เป็นผืนช่างรุ่นเก่าแต่ผืนที่สองจะเป็นช่างรุ่นใหม่ ผืนนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับหกตะกอ ลองดูสิครับสีถูกใจไหมต้องกล้าๆหน่อยนะครับใส่งานนี้ใส่ใส่สีนี้ต้องใจรักด้วยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นเป็นเป็นสีอื่นซะมากกว่า ครับสนอกสนใจก็ติดต่อกันได้ติดต่อติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับ เป็นอีกผืนหนึ่งที่ทอยกดอกลายลูกแก้วแล้วก็มัดหมี่เป็นลายดอกแต้ม ครับไม่ใช่เอาสีไปแต้มนะครับผมผมบอกชื่อตามภาพที่เห็น เป็นการทอนะครับทอดอกไม่ใช่เอาสีไปแต้มแล้วก็ ยกเชิง ยกเชิงสูงนิดนึง พวกนี้ ถามว่าเหมือนกัน กับเขาไหมเหมือนครับ แต่อันนี้เป็นช่างเด็กรุ่นใหม่ ที่ที่ที่เอาเข้ามาในกลุ่มเป็นเป็นคนรุ่นใหม่อันนั้นก็ช่วยช่วยกันสนับสนุนผืนนี้เท่าไหร่เนี่ยลุงชัยสนับสนุนเนี่ย ผืนนี้ สามพันแปดร้อย เอง ครับ สามพันแปดร้อย หมายเลขอะไรหมายเลข เจ สองสี่แปดหก ครับ เจ สองสี่แปดหก เป็นผ้าห้าตะกอยกลูกแก้วสีน้ำทะเล นะครับไม่มีหน้านางไม่มีชายคุยสามพันแปดร้อย ผืนนี้พิเศษ ลดพิเศษ ใครต้องการใครติดต่อมาบอกด้วยว่า ลุงชัยบอกว่าลดพิเศษนะครับเฉพาะผืนนี้นะครับลดพิเศษลดลดให้ เป็นผ้าที่ควรจะสนับสนุนเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เอาแล้วครับ ไปทำงานกันหมดแล้วทางบ้านทางเรือนทางถิ่นก็จะเงียบจะเหงาแต่ถ้ามันเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็กลับกันมาเองแหละครับมาดูมามาจับผ้ากันใหม่ ดูสิครับสวยไหม เรา ค่อยๆให้เขา คิดได้ทำเป็น ในการทอกลับมาสู่ภูมิลำเนามามาอยู่กับครอบครัว ยังเป็นยังเป็นยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ครับยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่เอ่อ ก็ เขามีความตั้งใจก็ไปปรับอะไรให้หลายๆอย่าง ทั้งการปรับกี่ อ่าไม่ใช่ว่าสักแต่เราจะทอกี่วางยังไงอ่าสูงต่ำเตี้ยอ่าสูงต่ำยังไงมันมีมันมีเทคนิคมันมีขั้นตอนของมันทั้งนั้นเลย ต้องคนที่รู้ผมก็ไม่รู้แต่ผมมันมีคนที่รู้กว่าผม ในเรื่องบางเรื่อง ไอ้ผมก็รู้เรื่องบางเรื่องถ้ารู้ว่าไปกินข้าวตรงไหนอร่อยแล้วก็เอออย่างนั้นพอรู้อะครับ <laughs> แต่ถ้าถ้าไปบอกว่าต้องตั้งกี่อย่างนี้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  ผมไม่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 รู้เลยนะครับแต่ว่าพอไปบ่อยๆมันก็จะมองดูปุ๊บเราก็จะรู้แล้วพอมองดูตัวกี่มองดูคนทออ่ามองแทบไม่ต้องมองแทบไม่ต้องบอกเลยว่าผ้านั้นออกมาจะเป็นยังไง นะครับอันนี้หมายเลขก็บอกแล้วว่าเป็น J สอง อ่า J สอง สี่ แปด หก นะครับบอกย้ำเลยว่าบอกลุงชัยว่าลุงชัยบอกในคลิปว่าลดพิเศษ เฉพาะผืนนี้ลดพิเศษราคาพิเศษนะครับพบกันใหม่ในผืนต่อไปครับ ผ้าไหมทอยกดอก พริกไทย แล้วก็มัดหมี่เป็นลาย คุมเชิงด้านบนมีช้าง ลายคุมเชิงด้านบนด้านล่างนี่เห็นไหมครับเป็นช้างนี่นี่ลายนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะลุงชัยไม่บอกเลยตรงกลางนี้คล้ายๆลายหัวแหวนเขาเรียกว่าลายนพเก้า มีหน้านางมีชายคุยแล้วถามว่าไอ้ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เวลาคุณพับเข้าไปแล้วผมเคยบอกแล้วว่าเวลาพับ พับผ้ามันจะต้องเข้าไปรองรับ รองรับกับหน้านางพอดีเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมันจะทำให้หน้านางนี้อยู่ทรงอยู่ตัวเนี่ยครับลักษณะนี้ ลักษณะนี้เวลาพับมันก็จะดูสวยขึ้นแล้วก็ดูอยู่อ่าเขาเรียกมันมีทรง เวลาคุณพับเข้าไปหลายๆชั้นแล้วมันจะมีทรงเพราะมันจะทับมันจะทับด้านหลังนี้ ครับพับเข้าไปแล้วก็ถึงจะเหน็บลง การการนุ่งผ้าต้องขอบอกออกตัวก่อนนะครับลุงชัยไม่ใช่ผู้ชำนาญการ ถ้าเป็นพวกที่ ระเมงละครที่อยู่กับการจัดชุดจัดฉากอะไรพวกนี้เขาจะเก่ง แต่สำหรับลุงชัยนั้น รู้พอประมาณขายได้ผูกได้ประมาณนั้นก็ คำอธิบายอาจจะไม่ กระชับนักกว้างเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วสวยไหม ลองชมดูสิครับสวยไม่สวย ดูสิครับเต็มผืนเลย ถูกตาต้องใจไหมครับถูกตาต้องใจติดต่อได้เลยครับตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่ง ชุดนี้ เป็นคลิป เป็นคลิปที่ทำขึ้นมา มีรายการลดพิเศษเพื่อต้อนรับช่างรุ่นใหม่ สามผืนนี้นะครับเฉพาะสามผืนนี้มีรายการลดพิเศษ ยิ่งที่สีฟ้ายิ่งลดพิเศษใหญ่เพราะว่าเป็นช่างรุ่นใหม่ช่วยกันสนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาทำงานศิลปะการทอเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์ต้องมีความคิด นะครับต้องมีความคิดที่ที่อาจที่จะเดินต่อไปไม่ใช่ลายลายบางลายนะครับทำตั้งแต่รุ่นรุ่นยาย รุ่นทวดแม่ของแม่จนถึงบัดนี้ก็มีอันนั้นเขาเรียกว่าผ้าลายโบราณ แต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลายโบราณนั้นแต่ถอดออกมานิดเดียว เขาเรียกว่าลายหัวแหวนสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าลายหัวแหวนเขาถอดออกมานิดเดียวแล้วก็มา ประยุกต์ใหม่มาใส่รูปช้างเมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนถ้าเป็นลายก็เป็นลายแบบนี้จะเป็นหกตะกอเป็นห้าตะกอเป็นสามตะกออะไรก็แล้วแต่จะเป็นลายอย่างนี้นะครับตอนหลังนี่ถึงมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น การการบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆมันก็จะออกมาในลักษณะของ ศิลปะหรือวิถีพื้นบ้าน มันจำแนกแจกจ่ายออกไปได้ หลาย คุ้มหลายกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มไหนทำอะไรยังไงเขาจะบ่งบอกอยู่ในนั้นในคลิปต่อๆไปผมมีผ้าที่เป็นลายเกี่ยวกับ รูป หมวดรูปสัตว์เหมือนกันนะครับแต่มีช้างมีกวางมี มีอะไรอ่ะวัวอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับแต่ว่าน้อยแล้วก็มีปราสาทมีศาลา มีต้นไม้นี่แหละครับเขาจะบ่งบอกเป็นเรื่องราวอยู่ในนั้นเลย ว่าด้วยการ ทำผ้าแล้วบอกถึง ภูมิปัญญาของคนในถิ่นนั้นๆได้ด้วยนะครับผืนนี้แพงไหมลุงชัยหมายเลขอะไร หมายเลข J J สองสี่เจ็ดหนึ่ง ลายนพเก้า สีเขียวยกดอกยกพริกไทย หัวช้างเชิงช้างนะครับ สี่พันแปดร้อย คลิปนี้มีลดทั้งสามผืนนะครับแต่ว่าเน้นเน้นไปที่สีฟ้านะครับเน้นไปที่สีฟ้าที่ลดลดมากหน่อยอ่านี่สีเขียวลดน้อยหน่อยเพราะสวยสวยเยอะกว่าเขา <laughs> สนใจติดต่อเข้ามาครับตามช่องทางที่ให้ไว้ที่ภาพนิ่งนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับยังไงยังไงอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันในในผืนต่อๆไปอีก